Finish before and yet not long time นะคะ Not long time when uh, together very hot little bit ten minutes or uh, five minutes นะคะ นี่ เดี๋ยวก็ใช้ได้แล้วค่ะ เพราะว่าไม่ต้องผัดนานนะจ๊ะ ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็ สิบ นาที ห้า นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็ I have and Knorr little bit and sugar little bit นะจ๊ะ Very good very good ค่ะ very rich very good นะจ๊ะ อร่อยอร่อย ผัดให้เข้าเครื่องกันนิดหนึ่งนะคะอ่า wait for together mit sauce aris อุ่นอ่า little bit for Rick โอ้โห very หอมหอมค่ะ very good very good today welcome to eat นะคะ <laughs> มาค่ะ เสร็จแล้วของเรา อ้าว เดี๋ยวลืมอย่างหนึ่ง เริ่มสีเขียวนะคะ and after onion green flower นะคะ together เพิ่มสีสัน เพิ่มสีสันนะคะ เพิ่มสีสัน สีแดง สีเขียว สีขาวเด้อ สีดำ นี่ have an uh, three color นะคะ The uh, green and red and red flower red flower for chili and onion นะคะ The green green flower and white and black for mushroom นะคะ together very หอมหอมค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ผัดให้ต้นหอมสลบนิดนึงนะคะ I want uh, green flower little bit hot นะคะ เพราะว่านางยังไม่เหี่ยวมันจะใหญ่มากเคี้ยวไม่ไหวนะคะ หนานึกหนัก นี่โอเคค่ะ Yes finish นะจ๊ะ Yes finish อ้าว แล้วเราก็ยังมีของเมื่อวานนี้ก็คือ Süße นะคะก็คือถั่ว soybean นะคะ in Süße for sugar and Ingwer นะจ๊ะอนุรงนะคะรงนะจ๊ะ ดูตัวป่วนนะคะ <laughs> Can you see? Hey you <laughs> Hey น้อง you <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งกับของมาม่าของนางมีนะคะ I have uh, for my cousin นะคะ Today she uh, want go in garden but cannot นะคะ she ก็ little bit เอ่อ <laughs> ก็รู้สึกว่าจะงี่เง่านิดนึงนะคะ นางจะงี่เง่านิดนึง สวัสดีค่ะคุณพรไพศาลเริ่มหกครับ Thank you so much thank you around the world นะคะ No forget click love and like to me together นะจ๊ะ ก็ ก็ Welcome today ก็เป็น mushroom fry mit pork นะคะ mit pork and Bauch von pork นะคะ very very น่ากินไหมล่ะ นี่ สวัสดีค่ะน้องเขาแช่จ๋า เมนูพี่พิมพ์แซ่บๆเวอร์อร่อยนะจ๊ะ จะบอกให้ Thank you so much thank you Around the world no forget click love and like to me together today ก็ mushroom fry mushroom นะคะ Mit and อ่า lemon grass นะคะ lemon มัน von ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ and อ่า Bauch von pork นะคะ ก็จะเป็นสามชั้น เป็นหมูสามชั้นนะคะ ทอดให้กรอบก่อนแล้วก็เอามาผัดใส่กับ อ่าเห็ดผึ้งเกาลัดนะคะ เมื่อวานนี้อ่าเข้าป่าจ้ะก็ได้เห็ดผึ้งมานิดหน่อย ก็ผัดได้ถ้วยหนึ่งละค่ะ หมดแล้วนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ มีแต่ว่าพี่พิมพ์ไม่เข้าอีกแล้ว เพราะว่ามันมีน้อย คนหาเยอะมาก ไปก็ทั้งป่าได้มาแค่นี้เดินไกลมากเลยเมื่อวานนี้เดินหาเรียกว่าทั้งป่าได้มานิดเดียวนะคะ Yesterday I go and in uh, one นะคะ in garden the großen uh, the big garden นะคะ but um, have mushroom little bit not so much and have every person go together see and for uh, mushroom but uh, not enough นะคะ not enough I have an uh, little bit I think so yes uh, last last for uh, see and mushroom นะคะ mushroom no have so much I think so I not go in uh, one นอกเมียนะคะ เพราะว่า